เราไม่ซีเรียสแต่เราโกโก้ครันช์หมดยังหมดยังไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยฮะไปเรื่อยแล้วโอ้โหยังไม่ได้20จะไปจัดไปเรื่อยๆจัดไปเรื่อยๆ skin ต้องมาแล้ว skin ต้องมาแล้ว skin ต้องมาเร็ว150ยัง150ยังแล้วตรงนี้จะวัดนะผมตอนนี้เป็นช็อตวัดแล้วว่าผมจะได้อันซ้ายบนหรือว่าขวานะโชคร้ายสุดจะได้อันบนโชคดีหน่อยจะได้อันซ้ายหรืออันขวานะครับ150คูปองจัดไป
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่
เพจนี้เลย
TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย เอาละครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจรคนหล่อเท่นะครับ มาดูซิว่ากิจกรรมนี้สมมติคุณต้องการ1 skin จากในกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองแล้วก็เหมาตู้ใช้กี่คูปองแล้วก็คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับเรียกเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะวันที่25ถึงวันที่28นะครับก็ราวๆ3-4 วันนะสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับเพื่อการเล่าช้าเรากดไปดูเลยทุกคนนะครับเขาบอกว่าการันตี1 skin ใน 150 คูปองนะครับโอเค เรามาสรุปกันเลยนะสมมติคุณต้องการ1 skin จากในกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด 150 คูปอง ต้องการ2 skin จากในกิจกรรมนี้นะต้องใช้ทั้งหมด 350 คูปอง แล้วก็เหมาตู้จากในกิจกรรมนี้นะต้องใช้ทั้งหมด 700 คูปองนะครับอันนี้ต้องขอบอกไปก่อนนะครับว่าที่ผมคิดเนี่ย150 คูปองนะครับคุณไม่จำเป็นต้องด้านบนซ้ายขวาก่อนก็ได้มันเป็นการสุ่มนั่นเองนะทุกคนนะแต่ถ้าคุณโชคดีจะด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาก่อน ก็เป็นได้นั่นเองนะครับโอ้โหพูดแล้วก็อยากสุ่มเลยแล้วถามผมว่าพี่ครับได้แง่คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือเปล่าครับพี่นะสำหรับผมในส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากทุกคนเพราะว่า ราคาเอาที่แย่ที่สุดนะคุณได้เหมาตู้นะคุณจะได้ทั้ง skin ของโอเมนหรือว่า skin ของเพจนะครับโอ้โหอันนี้ก็ดูดีนะครับฝั่งขวาเนี่ย ก็ยังดูดีอีกนะครับผม skin ของเทวนัทกับ skin ของไบรท์เนี่ยอันบนเนี่ยเป็น skin epic นะครับผมคือ skin ที่มี effect skin นั่นแหละ นะครับคิดว่าโอเคเลยทุกคนผมเนี่ยสุ่มให้ทุกคนดูแล้วกันนะเพราะว่าแต่ส่วนตัวในนี้ไม่มี skin ไหนที่อยากได้หรอกแต่ว่าสุ่มๆไปก่อน สุ่มๆไปก่อนนะผมเพราะว่าผมมารอนะผมมาแบบ ผมไปไม่หยุดไงคูปองมันล้นนะต้องสุ่มให้ทุกคนได้ดูว่าของจริงมันเป็นยังไงทุกคน150คูปองจัดไปนะผมได้อะไรไม่รู้แต่ที่รู้ TMC สุ่มไปแล้วเครื่องติดแล้ว ที่ผมต้องการคือโอเมนนะผมแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสแต่เราโกโก้ครันช์เราไม่ซีเรียสแต่เราโกโก้ครันช์หมดยังหมดยังไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยฮะไปเรื่อยนะโอ้โหยังไม่ได้20จะไปจัดไปเรื่อยๆจัดไปเรื่อยๆ skin ต้องมาแล้ว skin ต้องมาแล้ว skin ต้องมาเร็ว150ยัง150ยังแล้วตรงนี้จะวัดนะผมตอนนี้เป็นช็อตวัดแล้วว่าผมจะได้อันซ้ายบนหรือว่าขวานะโชคร้ายสุดจะได้อันบนโชคดีหน่อยจะได้อันซ้ายหรืออันขวานะครับ150คูปองจัดไป let's go โอ้โหได้อันขวาก่อนนะฮะ ยังดีที่ไม่เหมาตู้150คูปองผมได้ skin ของเทวนา skin นี้มาถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาว่าแล้วของรางวัลหายไปไหนเจมเอาของรางวัลคืนมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย โห คือผมได้ไปแล้วเว้ยแต่ GM แม่งมุบมิบทุกคนนะครับทุกคนก็อยากจะเห็นนะเมื่อกี้ผมสุ่มจริงไม่ติงหนังนะฮะก็ได้ว่าเป็นการสุ่มเรียบร้อยแล้วนี่นะครับผมก็ ขออนุญาตดูของรางวัลเอ้ยอยู่นี่โอ้โหตกใจหมดเกือบรู้ว่าไม่ได้แล้วโอ้ my god ได้ skin ของเทลนาร์เลือกเร็วเลือกอย่างช็อตไวไม่ทันได้รอจัดไปเทลอนาถโอ้โหโคตร cool โคตร limited นะครับไม่แน่ใจว่าราคาเปิดตัวเท่าไหร่นะเหมือนทำคลิปไปอยู่นะสำหรับ skin ของเทลนาร์นะครับดวงดีไม่ดีก็ต้องดูเอาเลยครับผม <laughs> ต้องดูเอาว่าดวงดีหรือเปล่านะแล้วกดไปที่คาเร่นะครับผมเทลอนาถโอ้แล้วก็ไปที่ skin ของเทลเรานั้นก็ได้ลืมโอ้โหมีอย่างเยอะ skin เยอะมากจัดโอเคเพื่อนเราจะเราไปเลยฮะโอ้โหระเบิดเดโอเค ไปดูที่ เป็นฟอร์เรลันฟอร์เรลัน Let's go ครับผมไปดู skin กันเลยนะว่าสวยหรือเปล่านะครับผมตอนนี้เนี่ยผมมีปัญหามากๆนะครับกับการที่ผมนั้นนะครับYouTube ของผมเนี่ยมันปิดคอมเมนต์เองนะครับผม แล้วมันขยันปิดด้วยปิดของผมประมาณ10คอมเมนต์10คลิปอะผมต้องไปไล่ดูทุกคน ไปเลื่อนหานะผมชีวิตรันทดจัดเอฟเฟกต์วาร์ป ไม่มีแต่อย่างใดนะเป็นการยืนเฉยๆเนี่ยแต่ skin 150คูปองจะเอาอะไรมากทุกคนเอฟเฟกต์เทวดาผมนี่ skill 1ปึ๊บ oh my god มีพระจันทร์ด้วยนะ เอาเรื่องจัด skill 2นี่แล้ว ultimate skill นี่เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดเลยดูดิสวยปะทุกคน150คูปองเอาอะไรมากทุกคนใช่ปะ ใช่ไหมมัน150คูปองกูจะเอาอะไรมากวะถูกต้องปะ ulti ส้ม ว้าวเอาเรื่องจริง เอาหวอเอาหวอเลเวล9นะเว้ยนายเอาหวอดูทุกคนดู ถือว่าใช้ได้ลง skin ราคา150คูปองนะครับผม ซึม เอาเรื่องวันนี้ทุกคนสำหรับ skin นี้ของเทวนานะครับเต็ม10ให้เท่าไหร่ก็สามารถพูดคุยกันได้นะส่วนตัวผมให้นะครับความคุ้มค่าเนี่ยก็คุ้มอยู่นะทุกคนแต่ว่า คอมเมนต์ผมมันไม่ขึ้นนะยอดวิว60วิวจะหลุดจะรู้วะ เนี่ยแล้วผมก็ไม่สามารถที่จะดูคอมเมนต์ใครได้เลยทั้งที่มีคนคอมเมนต์ให้ผมตั้งเยอะ อยาก จะร้องไห้สวัสดีคุณไทยสกายด้วยนะผมคอมเมนต์ไฮหมดเลยอ่ะเศร้าจัง คือมันน่าโมโหจริงเว้ยแม่งปิดเองด้วย skin แรงแต่แพงไป oh my god เออว่ะผมจะซื้อ skin เคสนี่ว่ะโหต้องคิดแล้วคิดอีกนะผม สวัสดีคุณคิโลคงคะแนน10ให้-10เลยครับskin แดงไม่ใช่เหมือนตัวสวัสดีข้องเข้าโอนะผมสวัสดีน้องอาทูเรียนะผมให้อยู่ที่9 เต็ม 10โอ้โคตรเลยโคตรหล่อโคตรมีเต็ดนะครับโคตรเท่โคตรหล่อมาถึง skin นะพี่ออกมาถึงพี่ขอบคุณครับผมสวัสดีคุณซินเอนิโอด้วยนะครับถ้าใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยดิครับว่า3 4สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็สุ่มกันไปแล้วได้อะไรกันบ้างก็สามารถบอกกันได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบายครับผม